ยำมะม่วงเขา มาเร็ว ห้องน้ำเต็มอันยาหนึ่ง พันกว่าไร่ไหม วันนี้มาอัปเดตนะครับ ไว้ลงคลิปมาหลายมื้อหลายเดือนแล้วพี่น้อง เก็บผ้าเก็บแพรเก็บสาลูกลุกไปอาบน้ำอาบท่าสี่โมงห้าโมงแล้วมันไกล อาบแล้วมานอนเล่น ไปเข้าบ้าน อะไรกับแปลจุอีลงมาไว้ไป เจ้าจุอีบอ สมอง โอ้ยเพชรหาเมื่อถึงสองครั้ง นี่จ้าเสร็จแล้วนะคะสำหรับบ้าน แฝดของเราบ้านพักบอมแบมนะฮะเสร็จแล้วเด้อไอเด้อ ทำตามให้แล้วนี่ค่ะ น้องก็ตื่นแล้วค่ะปลุกตั้งแต่บ่ายสองพู้นค่ะ หากันลุกหากันได้นอนค่ะเพราะไม่ได้ อากาศวันนี้ก็เท่าที่เห็นในหลายช่องเพื่อนพี่น้องเพื่อนลงเลยเด้อคือคือนั่นแหละค่ะ บ่มีหมองอยู่หมองเศร้ากะ อยู่แล้วที่อยู่ได้ อยู่ไม่ได้ก็ต้อง
ได้ค่ะ
นะนะอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่นะคะ ว้าว แม่ปิยพรนะคะอันนี้
อยู่ในห่มบ่ฮ้อนเลย
เออ เสร็จแล้วค่ะ เป็นบ้านแฝดนะคะวันนี้วันนี้สามสิบสองตารางวานะคะบ้านแฝดของเรา ฝั่งนี้ก็รอของแม่ หวือของเรายังไม่ทำค่ะของแม่หวือ บ่ไม่เมื่อยหรอกพี่น้องเอ้ยยังยังบ่ได้ ยังไม่ถึงเวลา <laughs> ถึงแล้วล่ะแต่ว่าซ้อนนี่ขี่ข้านอยู่บื้อขี่ข้านแล้วเนี่ยขนาดขี่ข้านพี่น้องเอ้ยเห็ดก่อนหมูแล้วน้ำหลังหมู ด้านหน้าของเราก็จะติดกับคันแทนานะคะด้านหลังก็ติดกับคันแทนาข้างของเราจะติดกับรถนะคะ <laughs> บ้านของเรา บ้านของเราค่ะด้านหน้าจะติดกับคันแทนานะคะ เป็นภัยเขามาหาน้องบอมแบมกับหันหน้าเข้าเวทีนะคะจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะหลังรถคอสตูมหรือว่ารถขนของเรานะคะ รถคอสตัม นี่ค่ะพี่น้องฝั่งนี้เลย ฝั่งที่น้องๆกำลังเฮ็ดงานอยู่ อันนี้ทำทำงานหน้าที่แผนกใครแผนกมันนะคะ ทำงานดูแล เป็นการจัดสรรดูแลของฝ่ายบริหารว่าเด็กคนไหนทำอะไรยังไง ใครไม่ทำอะไรก็ต้องมาทำอะไรอย่างหนึ่งค่ะ เหมือนซอไม่ทำอย่างหนึ่งก็ต้องทำอย่างหนึ่งค่ะ ตอนนี้ซอก็อาจจะสบายอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะ ซอก็จะพักผ่อนนิดนึงประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง หาอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำ แล้วก็จะเริ่มทำงานเป็นของส่วนรวมก็คืองาน ด้านดูแลเด็กนะคะ อันนี้บ้านพักกับบ้านเป็นเป็น เป็นบ้านชุดใช่ไหม เขาเรียกบ้านชุดใช่ไหม เป็นบ้านชุดเหรอ ห้องห้องคู่บ้านชุดค่ะ เป็นบ้านคู่นะคะ เป็นบ้านแฝด ก็ ถ้าพื้นที่กว้างๆอย่างสีซอกก็เช็ดให้นะคะพี่น้อง ก็สะดวกสบาย แต่ว่ามื้อนี้ก็ขออภัยนะน้ำเพิ่นบ่ได้มาส่งก็ต้องเดินไปอาบน้ำเองก็ไม่ได้หาน้ำไว้ให้น้องๆอาบ ตอนเช้าก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่เพิ่นว่า แต่มันก็ไกลหน่อยนึงครับก็ประมาณเกือบกิโลบ่กิโลดอก นิดๆเจ็ดร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยเมตร ก็พอย่างอยู่พี่น้อง เนี่ย แดดเปรี้ยงๆ ฝั่งโน้นจะเป็นทาวน์เฮาส์นะครับพี่น้อง มีทุกอย่างทาวน์เฮาส์ ฝั่งโน้นจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ก็มีผู้จัดสรรเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างซอกุ้งคนเดียวค่ะ ไม่ค่อยมากหรอกครับพี่น้องฝั่งซอ เพราะว่าซอกะ บ่ปานใดครับซอด่าอย่างเดียว ลูกมาหาตากผ้าตากแพร มันจะได้ไปอาบน้ำอาบท่า ส่วนของบอสโจยมนินก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลงจากคลิปนี้เดี๋ยวซอเจ้าจะไปถ่าย เออไม่ใช่จะทำของแม่วือให้นะคะ เวทีของเราตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นไฟประดับ แล้วก็ แอล อี ดี แล้วก็ไฟนะคะ อีกส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังนี้ก็จะมีไม่หนักเท่าไหร่แต่เป็นงานละเอียดนะคะ อยากได้ อยากได้ อยากได้งาน อยากได้อันพื้นที่ พื้นที่กว้างๆอย่างนี้เนาะ สักสองร้อยเจ็ดสิบงาน
แต่ว่าไก่ของน้ำเลยบ่
หืม ห้องน้ำเขาก็มีอยู่ไหม วันนี้นำเสนอนะคะพี่น้อง วันนี้นำเสนอเลย วันนี้นำเสนอกับห้องน้ำ หนึ่งพัน ไร่ของเรา ไป เราไปส่องดู เอ็กซ์คลูซีฟมากๆกับห้องน้ำของเรานะคะ ห้องน้ำ มาเสียไปหลังเวที แต่ว่าห้องมันก็กว้างอยู่ มัน มัน มันไม่ได้ขนาดนั้นก็เลยไม่เอาใส่ ไม่ ไม่จัดที่เป็นห้องส้วมให้นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยทำ มันเป็นที่นี่ค่ะ หนึ่งพัน ไร่ของเรา ละลานตาเลยค่ะพี่น้อง นี่ก็ที่หนึ่งพันไร่ของเรานะคะ จะเป็นห้องน้ำล้วนๆนะคะ จะเป็นหลังต้นมะละกอมุมนี้นะคะ หรือจะเป็นมุมนู้นไกลๆนู่น นี่ค่ะไกลๆนู่นก็จะเป็นต้นมะขาม ต้นจานนะคะ ถ้าลึกๆเข้าไปหน่อย ก็จะเป็นป่าอ้อยกับป่ายาง น่าจะมีงู <laughs> อันนี้เป็นป่ามะม่วงนะคะ นี่จะเป็นสระ โอ้ยพี่น้องต้นมะม่วงต้นตาลยังดีเลย โอ้ยฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้น่าเข้ากว่าเป็นต้นมะ นั่น แล้วจังว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยคัน คันมือก็เสียเงินแสนนี่ละ จ้า ไปไปสนับสนุนกันมาเด้อจ้าพี่น้อง ซ้อกุ้งกับกลางกลางเต็นท์วันหนึ่งก็ หลังละสี่ร้อยบาทนะคะเป็นไผสนับสนุนน้องกับมาเด้อจ้า ไผสิเป็นสปอนเซอร์ให้น้องบอมน้องแบมน้องเปียก กับแม่ปีส่วนกับแม่หวือนะคะ สามหลังก็หนึ่งพันบาทถ้วนนะคะพี่น้องถ้าชาติจะมากอะ โอนเข้าเลยนะคะ โอนเข้าไปบัญชีของน้องบอมแบมหรือว่าบัญชีของน้อง ซ้อกุ้งก็ได้ค่ะ ไทยพาณิชย์นะคะ ห้าสามหนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์แปดสี่แปด เพชรดาจำรักษาค่ะ
บ่แล้ว ตื่นขึ้นมารถออกคือบ่บ่ ขี้กาต้อง
นี่จ้ะ
ตื่นขึ้นมารถออกแล้ว เอ้าพ่อใหญ่สิไปละติไปละนอกก็จอดนั่นละพุ่นล่ะ มา มาศูนย์แท้
มีขายค่ะ มีขายตัวละสิบบาทนะคะ <laughs> ใช่
บ่ได้ลงจักมื้อดอกเซเว่น
แม่นไผ่สีสนับสนุนนะคะ ใครจะสนับสนุนหรือจะเป็นสปอนเซอร์ให้น้องบอมน้องแบมนะคะ ในการ จ่ายค่ากางเต็นท์ให้น้องก็ วันละสี่ร้อยบาทต่อหนึ่งหลังนะคะ สองหลังก็แปดร้อย รวมของแม่วืออีกสองร้อยเป็นหนึ่งพันบาทต่อหนึ่งวันนะคะ พี่น้อง พื้นที่ ก็บ่แคบบ่กว้างบ่แคบแล้วก็บ่กว้าง พอดีแมวดินตาย <laughs> มาเด้อ ไทยพาณิชย์ห้าสามหนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์แปดสี่แปด นางสาวเพชร เอ้ยไม่ใช่ นายเพชรดาจำรักษาค่ะ ไทยพาณิชย์ห้าสามหนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์แปดสี่แปดนะคะ